ฮัลโหล test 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 นะก็ ตอนนี้นะครับวันนี้นะครับมาในส่วนของบทเรียนที่ว่า เอ่อ เรียกว่า อันนี้แล้วกันเนาะ ทำเอ ทำ Effect House <laughs> พูดผิดอีกแล้ว ทำ Effect House ด้วยตัวของ เอ ไอ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Effect House เนี่ยนะครับมี เอ ไอ มาเรียวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อหลายๆคนคงเห็นเนาะในส่วนของเอ่อ Effect House ที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ก่อนเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหานะครับ ก็นี่เนาะไม่ใช่ด้านนี้ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้อ่ะด้านนี้นะครับ ก็คือเอ่อตอนนี้ คนเราก็ต้องทำมาหากินนะเนาะคือถ้าเป็นไปได้นะครับ สนับสนุนช่อง เพื่อให้ช่องเนี่ยดำเนินการต่อไปได้อย่างราบรื่น พวกค่าอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นฟงไฟอะเนาะมันก็ต้องมีกันบ้างนะครับ ก็นี่เนาะ คิว อาร์ code มีให้ เลขที่บัญชีมีให้นะครับ ก็ แล้วแต่จะบริจาคกันเข้ามา อันนี้คือรับบริจาคจริงๆนะครับ เพื่อให้ ช่องนี้ดำเนินการต่อได้นะครับอ่ะ เรามาสู่ในส่วนของเนื้อหานะครับ วันนี้ก็คือ Effect House กับตัวของ เอ ไอ เนาะเรามาดูในส่วนของเอ่อ ตึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ transition อืมโอเคนะครับ ใครยังไม่อัปเดต อัปเดตกันนิดนึงนะในส่วนของ Effect House เวอร์ชันใหม่เนาะเวอร์ชัน เอ่อ สี่จุดสี่จุดหนึ่ง นะครับอ่าเนาะก็จะมีตัวนี้ Create with เอ ไอ อืมลองดูสิ กดเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีตัวของเอ่อ guideline นะครับเอ่อ get start using the following ideas เนาะก็จะมีตรงนี้พวกนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเออเราอาจจะต้องเออใช้ตัวของ Google ในการช่วย สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็คือเอามา translate นะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองเลือกสักหนึ่งอันเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อ stage to relate อันนี้เป็นเกม ถ้าเราไม่โอเคเราก็ more idea ให้เขาหาให้เรานะครับ blocks มันวนอยู่ที่เดิมป่ะเนี่ย อันนี้เป็น random friend with pic ก็ง่ายๆนะ transition มี เราลอง อันนี้ไหม ก็กดเข้าไปเนาะมันก็บอก create a temp เอ่อ transform me to turn เอ่อ me into การ์ตูนอ่าบอกเป็นการ์ตูนนะ wearing เอ่อ fairy crown อ่าก็ว่ากันไปเนาะถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ผมขออนุญาตใช้ตัวของ Google Translate นะครับ ก็เราจะเปลี่ยนบางส่วนเนาะเอ่อเปลี่ยนชั้นให้เป็นตัวการ์ตูนนะครับ สวมมงกุฎ crown นะครับ ก็อันนี้นะครับ crown ไทย เอาเป็น flower เหรอ เอาเป็น เอาเป็นดอกไม้เราไม่เอา เราเอาเป็นอะไรนะ เห็นไหมมันเขียน เขียนว่าอะไร มันเขียนว่าตัวของเอ่อ flower ตรงนี้เนาะ สไตล์ flower อืม ถ้าเราไม่โอเค เราเปลี่ยนได้นะ อืม มีป่าเวทมนต์สไตล์ภาพดอกไม้เนาะ ก็มีข้าง มีข้างหลังให้เขียนนะครับ เอ เราเปลี่ยนเป็น flower เป็นอย่างอื่นไหม เอ่อ ดอกไม้จาก แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเปลี่ยนจากดอกไม้เนี่ยเป็นผลส้มนะ อ่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ พื้นหลังจะเป็น เอ่อ black and white เอาเป็นพื้นหลังเป็นสีส้ม และน้ำเงินแล้วกันเนาะ เอ่อ ก็คือเป็น orange and black เอ้ย น้ำเงิน น้ำเงิน blue แล้วกัน สีฟ้า สีฟ้า หรือสีน้ำเงินดี dark blue น้ำเงิน เนาะ โอ้ แป้นพิมพ์ก็เปลี่ยนยากเหลือเกิน เออเว้ย แป้นพิมพ์ อันนี้เปลี่ยนยาก อ่ะ น้ำเงินนะครับ เป็น blue มี เอ่อ ตัวของเมจิกต่างๆเนาะ เวทมนต์ เอ่อ ดอกไม้ไม่เอา เอาส้ม เอ่อ ผลไม้ก็น่าจะเป็นตัวของฟุต ต้นไม้โบราณอะไรวะ ไม่เอาสิ เอาเป็นต้นไม้ ต้นส้ม โอเค เอาแค่นี้ ผมก็ Copy จากตัวของ Google Translate นะครับ มาใส่ดูนะนะ ถ้ามันไม่ได้ ตึ้ง โอ้ย ชึบ ได้ไหมอ่ะ มันไม่เข้ามา เออเว้ย มันไม่สามารถ Copy มาใส่ตรงนี้ได้นะ เราจะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เอง โอ้โห ได้เลยได้เลยนะครับ ก็มาเปลี่ยนกันนะครับ มันไม่สามารถ Copy จากตัวของเอ่อ Google ได้เนาะ เราก็ต้องมานั่งเปลี่ยนทีละคำตรงนี้นะครับ เราบอกว่า black and white เราไม่เอานะครับ เราเอาเป็นตัวนี้เนาะ ชึบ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  orange อันนี้ก็ต้องเอ่อคนที่เอ่อภาษาอังกฤษต้องปึกปึกนิดนึงอ่ะ มันใช้กับภาษาไทยไม่ได้นะครับ orange นะฮะ make อ่ะ in orange with forest flower ตึ๊ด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 อืมเราลองเปลี่ยนสักอันหนึ่ง เอาคำว่า orange นี่แหละ ใส่มันทุกอัน เอ่อ style flower O R A N G E อ่ะ เอาง่ายๆ อ่ะ ประมาณนี้ เราลองส่งตัวเนี้ยคำสั่งเนี้ยเข้าไปนะครับ กดปุ๊บ ดูซิมันจะทำอะไรให้เรา มันก็จะทำการตรวจสอบนะครับ create new effect for you เนาะสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็ตรงนี้ก็น่าจะง่ายนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ความสามารถภาษาของแต่ละคนนะ เออ เอ ไอ มันมาทุกภาคส่วนนะ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆ ถ้าเราไม่เป็นตัวของ เอ ไอ เขียนพร้อมไม่ได้เนี่ย ก็ไปต่อลำบากนะ มาแล้วจ้า Fairy Cartoon View Effect หน่อยสิ อ่ะ กด View Effect ขึ้นมาเนาะ มันก็จะมีตัวของ Pop up อยู่ด้านฝั่งขวานะครับ ดูซิ ดูซิ เป็นยังไงบ้าง นี่ โอ้ เห็นไหม ข้างหลังเราบอกว่ามีสีส้มโน่นนี่นั่นนะครับ แล้วหน้าเป็นหน้าแบบการ์ตูนการ์ตูน มีนางฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บนหัวมีตัวนี้ขึ้นมาแหละ มีมงกุฎหรือเปล่านี่นะครับ อ่า เราสามารถเข้าไป edit ตัวของเอ่อ workspace ได้นะ ดูสิ เออ ก็ดูน่ารักดีนะ อืมลองเข้าไป edit สิ มันกด submit effect จากคุณได้เลย แต่เราจะเข้าไป edit อืม continue ก็มีความน่ารักมันดู มันดูแบบ มัน art art ดีอะชอบ มันมีความเป็นการ์ตูน อันนี้ผมก็จะ submit ไปเลยนะ ดูดิ มีข้างบนขึ้นมา แต่ว่ารู้สึกว่าข้างบนตรงนี้คือ มันไม่เกี่ยวกับตัวของ character ที่บนหน้าหรือเปล่านะครับ ก็ เออขอเปลี่ยนกล้องมุมกล้องนิดนึง ชึบ อืม นี่เนาะ อืม มันไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้นะครับ ก็เราก็ไปหาฝั่งซ้ายฝั่งนี้เนาะ เห็นใช่ไหม ฝั่งซ้ายตรงนี้เนาะ เอ่อ background portrait ข้างหลัง ไม่เอา การ์ตูน type การ์ตูนมันดูแบบแม่งๆไหม เอาเป็น type หนึ่ง type หนึ่งก็จะเป็นนี้ type สองเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ distort texture อ๋อ texture ไม่เอา ตึ๊ด อ่ะเราปรับตรงนี้ได้นะ intensity นะครับ ว่าเอามากน้อยแค่ไหน เอาประมาณนี้ เอ๊ะ ตรงหัวการ์ตูนนี่ยังไงนะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง head tracking เนาะ เราก็เอาออก ก็จะเหลือแต่หน้าเราอย่างนี้ เนาะ แล้วก็มีนางฟ้าบิน ชิบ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 ตรงนี้เนาะ or image เนี่ย มันก็จะอยู่แถวนี้ เห็นไหม อืม เราก็จะได้ตัว character การ์ตูนนะครับ ที่มี background ที่เราใส่คำว่า orange ลงไปนะ แล้วก็พวกนี้ถ้าเราไม่ชอบไม่เอาเราก็ปิดไป นางฟ้าอ๋อมีกล้องถ่ายรูปตรงนี้ด้วยไม่เอา มีนางฟ้าตัวเล็กอยู่ตรงหัวไหล่ เอ๊ะ ผมว่าผมจะให้เขาเกาะอยู่ตรงนี้น่ารักดีนะครับ เราก็ไปที่ head tracking ชึบ เนาะ เราก็มาไว้แถวนี้ อุ้ย นางฟ้าติดมือนะ อ่า น่ารักน่ารักนะครับ นางฟ้าก็จะอยู่กับเราตรงนี้ ชึบ เห็นไหม อ่า เราได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ submit ได้ไหม อ่า ดูดิ ตรงตาขยับนะครับ submit ไปเลยดีกว่านะครับ ก็กด submit นะครับ เนี่ย ด้านฝั่งซ้ายเห็นไหม Create with A I อ่า ให้มันรู้ไปสิ เอ ไอ มันจะบุกทุกภาคส่วนของทุกโปรแกรมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint ก็มีทุกอย่างมีหมดนะครับ มีตรงนี้มาให้ด้วย เออเจ๋งนะครับ Fairy Cartoon นะครับ เอ่อ Hint นะครับ เราก็เป็นแบบ Show Face ละกันง่ายๆนะครับ แล้วก็ Challenge มีอะไรไหมตอนนี้ Interactive Photo ไม่เอา เราไม่ Challenge ค่ะ ตัวของ Category นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ Beauty แล้วกันเนาะ Tag เป็นตัวของ Fairy การ์ตูน เอาง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ อืม enter ไปนะครับ อัปโหลดวิดีโออันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยเนาะ ผมก็จะทำการ next แล้วก็ submit ไปเลยจ้า เอาง่ายๆ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ เอ่อ เรียกว่าตัว effect นะครับ เราก็ close ไปเลย อันนี้คือ เราก็เซฟไปในเครื่องก็ได้ อ่ะ เซฟ กด save Fairy การ์ตูนนะครับ ผมก็จะเอาไว้ในตัวของตรงนี้เนาะ กดฟึบ อืม เห็นไหม เรียบง่ายตามภาษาโปรแกรมสมัยใหม่นะครับ ที่ เอ่อ เรา เราสามารถที่จะใช้ตัว เอ ไอ เนาะ กลับมานะครับ ในส่วนที่เป็น Home นะครับ เซฟไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าจะสนับสนุนช่องให้อยู่ต่อไปเนาะ ทุกอย่างมันคือทำมาหากินแหละ จะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ก็มีในส่วนของ เอ่อ คิว อาร์ code ตรงนี้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่ เอ๊ะ ของผมหลุดหลุดนิดนึง ชึบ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 อืม เนาะ มี คิว อาร์ code ให้ มีเลขบัญชี เลขบัญชีให้ อ่ะ แล้วแต่จะบริจาคช่วยเหลือกันเข้ามาแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้อยู่ในแค่ตัวของ Create with เอ ไอ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนอีก นี่ ถ้าเทมเพลตใหม่มันจะมีอันนี้ด้วย Fusion นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็น เอ่อ เทมเพลตอันใหม่นะครับ ก็จะมีตัวนี้เข้ามาพวกนี้นะครับ Make on Make up อะไรลองไปเล่นดู ลองไปเล่นดู แต่ว่าก็จะมีใน อี พี ถัดไปนะครับ แล้วก็ เออเห็นไหม ตัว ตัวนี้ เอ ไอ เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสอนเกมอย่างนี้ด้วย ทานแตงโม อันนี้นิยมมากนะครับ เราทำเอฟเฟกต์เป็นของตัวเองได้เนาะ นี่ก็ เอ ไอ เห็นไหม เอ ไอ หลายส่วนเลยนะครับ เออมีอันไหนอีก มีอันไหนอีกที่เป็น เอ ไอ อ่ะ ลองไปดูที่เทมเพลตสิ มันจะมีแยกเป็น เอ ไอ ไหม เอ ไอ Art เห็นไหม มีแบ่งเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกใช้เทมเพลตแต่ละอันได้เลย ผมลองอันนี้อันล่าสุดกันลองกดปุ๊บ อืม มาแล้ว มาแล้ว นี่ ก็จะมีผู้ชายคนนี้เนาะ อยู่นี้ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีหมุนตรงนี้เนาะ แล้วก็ อ่า นะครับ ตัวของ เอ ไอ ก็ generate ให้ มันสามารถที่จะกดเลื่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ในมือถือนะ เลื่อนแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้เห็นหน้าผมนิดนึงเนาะ ตึ๊ด อืม มาไหม ชึบ อ่ะ ผมก็ลองกดชึบ เอ ไอ generate แล้วก็มีรูปเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะ อ่า นะครับ โอ้โห ก็ขอไปดู เอ ไอ prompt ที่เขียนหน่อยสิ ก็ตรงนี้เนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ access มุมนี้นะฮะ เขียนว่า เอ ไอ Art Image เนาะ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ก็คือ prompt ตรงนี้ เอ่อ คาดว่าน่าจะ copy paste ได้ ผมลองมาแล้ว เดี๋ยวผมลอง copy นะครับ ไปใส่ในตัวของ เอ่อ Google Translate เนาะ ขออนุญาตนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่เนาะ เนาะ ก็มีคำว่า festival right นะฮะ spaceship นะครับ ก็อวกาศเนาะ เอ่อ planet ดวงดาว star moon นะครับ มันถึงได้ออกมาแบบนี้นะ ดูดิ นะครับ ส่วน character บอกว่าเป็นนักบินอวกาศ นักบินอวกาศก็คือ spaceman or woman ก็คือครอบคลุมแหละนะครับ โอ้ตัวของมีหมวกนักบินอวกาศให้ด้วย ซึ่งแม่จะยังไงดีอะทำให้มันเป็นตัวเรานะครับ เราก็จะเสียซิไม่ได้ เราก็ขอใส่เป็น เอ่อ ไฟเทศกาล เอาเป็นเทศกาลส้มไหม ผลเทศกาลส้ม ช่วงนี้อินกับสีส้มไม่รู้เป็นไร จะสีอื่นก็ได้นะ ส้ม แล้วก็เป็นยานอวกาศ ไม่ต้องมียานอวกาศไหม หรือมันควรจะเป็นคำอื่น อ่ะ ลองคิดดูนะครับ ผมลองคิดเร็วๆ มีส้มก็มีต้นไม้ ต้นไม้นะฮะ อันนี้เราต้องต้องเป็นคนที่มีหัวครีเอทีฟนิดหนึ่งเนาะ ต้นไม้นะครับ มีดาวเคราะห์ด้วย ไม่เอา เราเอาป่า นะฮะ ต้นไม้ก็ tree ใช่ไหม ป่า อันนี้ทุกคนจะยังไม่เห็นเนาะ ผมไม่ได้เอ่อเอาขึ้นบนจอนะครับ ก็เดี๋ยวให้เอาขึ้นก็ได้ เดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวไม่รู้เรื่องว่าอะไรยังไงเนาะ เอ๊ะ พี่เขียนอะไรยังไงไปในบนระบบใช่ไหม เอ่อ ขออนุญาตนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดเชิบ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 อ่ะ Google นะ ให้เห็นนิดนึงว่าทำอะไรอยู่นะครับ ก็นี่ Google Translate ตรงๆไปเลยนะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเราก็ดวงดาว เอ๊ะดวงดาวจะมีไหมไปทำไม ในเมื่อเรา feeling คือเทศกาลส้ม มีต้นไม้ มีดวงดาว มันไม่น่าจะเกี่ยวดวงดาวนะครับ อืม มีนกไหม นก เออ ดวงจันทร์มีทำไม ดวงจันทร์มี เอ่อ พระอาทิตย์ แน่ ให้เป็นแบบเหมือนอยู่ในป่านะครับ แล้วก็นักบินอวกาศ อันนี้เจาะจงว่า เวลาที่สแกนไปอ่ะ ตัวของคนเล่นน่ะ เขาจะต้อง เรียกว่า เอ่อ transition ไป บนหน้านะครับ อันนี้เป็นนายพรานไหม นาย พรานนี้ป่ะ นายพราน นายพรานผมสะกดถูกปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ เอาเป็น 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 นายพราน นายพรานยังไงอะ เอ๊ะ ตกภาษาไทยด้วยปะเนี่ย พอ นายพรานงี้ป่ะ ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะ อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้เอาออกไหม ดูซิมันจะเป็นยังไง นะ หมวกนักบินอวกาศใส่มาทำไม นะครับ เอ่อ ไม่มีหมวกนะครับ อ่ะ ไม่มี แสง เรืองรอง โอ้โห นะครับ ทางช้างเผือก มีทำไม อ่า เราเอาแค่นี้นะครับ Copy มาเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ Copy มาผมก็จะเอาไปเปลี่ยนเนาะในตัวของ Effect House ตึ๊ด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 เอ้มี Effect House ขอเปลี่ยนนิดนึง ชึบ อืม กลับมาที่ Effect House นะครับ ตรงนี้ Copy มาแล้วเนาะ เราก็ทำการ เลือกทั้งหมดลบ แล้วก็ Paste อ่า Paste ได้ แล้วก็ทำการ Reset มุมขวานี้ปุ๊บ รอดูว่าสิ่งที่เขาจะ generate มาให้เราเป็นยังไง นะ เอ้ย ก็ดูส้ม <laughs> เออ หัวฟูด้วย เออเว้ย นะครับ ลองอีกรอบหนึ่ง ดูนี้จะเป็นยังไง ปิดตาด้วย เออ นะ เปิดตาเฉย อ่ะ ลองปรับสไตล์เรโทรตรงนี้เป็นตัวของ เอ่อ ตัวนี้ แล้วกดชึบ อืม ดูสิ อ๋อ ปิดตาอีกแล้ว <laughs> ปิดตาอีกแล้ว โอ้โห นะ ดูเป็นแบบภาพวาด นะครับ ลองอีกอันหนึ่งไหม เอาเป็น เอ่อ White Web P Web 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 P Web อืม ลองดู อ่ะ ดูดิ มันก็จะมีตัวเอฟเฟกต์วิ่งรอบๆตัวเราด้วยเห็นไหม ก็ generate ดูดิจะเป็นยังไง โอ้อย่างนี้ก็สวยดีนะ เออเว้ย เอ ไอ สมัยนี้มันดูฉลาดเว้ยเฮ้ย เออ มีนงมีหนวด เอาผมชอบแบบนี้มากกว่านะ เออ เนี่ย ไวส์แบบเนี้ยนะครับ เอาลอง ทรี ดี การ์ตูน ลองอีกอันหนึ่งให้เห็น ชึบ อืม มุมเดียวกันเลย มุมเดียวกันเลย ดูซิเป็นยังไง โอ้ย เอ ไอ มันสนุก ถ้าเราเขียนได้แบบมีจินตนาการ เออ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นการ์ตูนแบบหนึ่งนะ เออ ก็ดี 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 ก็ให้คนอื่นเข้าไปเล่นเนาะ มันก็จะแรนดอม ยิ่งเขียนรายละเอียดเยอะเท่าไหร่เนี่ย ตัวระบบ เอ ไอ มันก็จะ เอ่อ generate ได้ดีนะครับ อ่ะ กด Home อันนี้ไม่ submit นะ เดี๋ยวขอไปคิดตัวของ prompt มาก่อน ว่า เอ๊ะ เราจะ prompt อะไรลงไปให้มันแบบ คนที่เข้ามาเล่นเนี่ย เขาสนุก ต้องคิดถึงคนที่เล่นนะ ไม่ ไม่เราต้องไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเราเองว่าเล่นแค่สนุกแค่ไหน เอาตัวเองเป็นคนพิสูจน์ก็ได้ว่า เออ ถ้าเราเล่นอันเนี้ย แล้วเราอยากจะเล่นไหม แค่นั้นเอง อืม เนาะ เอาจากตัวเราอ่อน เวลาสร้างสรรค์อะไรลงไป เนาะ เออ ตัวนี้ก็จะเป็น Art Maker ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะ ลองอันนี้ดูอีกอันหนึ่ง ชึบ ลองให้เห็น ลองให้มันรู้ไปนะครับ ชึบ เข้ามาไหม อ่ะ ลองดูสิ ข้างขวาเขียนว่า Festival Light เห็นไหม Space Ship Planet อีกแล้ว Moon Spaceman นะครับ อ๋อ Space Woman คือเขียนไปเลยชัดเจนว่า เออ อยากให้ผู้หญิงผู้ชายที่เล่นเนี่ย จะเป็นยังไง อ่ะ นะครับ ผมขอลองเป็นนี้ ตัวผมดู กดชึบ อันนี้คือมันไม่มีสกงสแกน ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าตัวของเราที่อยู่มุม มุมฝั่งซ้ายนี้ อันนี้เนาะ อันนี้คือเป็นแบบ เป็นแบบเทมเพลตเก่านะครับ ปึ๊บ ผมจะลอง เอ่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็น เอ่อ ตัวนี้ Vincent Spy อ่ะ ลองดูทีนึงดิ มันให้กดทีหนึ่งโอ้ ดูสิ เอ้า ไม่ได้ หรือภาพมันมืดไปไม่รู้ ได้ไหม โอ้ ไม่ได้แฮะ เออ ไม่ได้เว้ย พิกเซล นี่ พิกเซล อ่ะ หมุนใหม่ อ่ะ ลองดู <laughs> ตลกดีอ่ะ เออ เปลี่ยนหน้าเราเป็นฝรั่งเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวของ เอ ไอ เนาะที่อยากให้ทุกคนลอง เขาเรียกสร้างสรรค์จินตนาการดูนะครับ ก็ Copy ลงเอ่อ Google Translate เปลี่ยนทีละคำก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญนะต้องชัดเจนอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเออ Spaceman Woman Man อ่า มันเขียนชัดเจนว่าเอออยากจะให้เป็นนักบินอวกาศผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ในการเล่น เอ ไอ เนาะ อืม ลองดูอันอื่นก็ไม่น่าจะมีในส่วนของเอ่อ เอ ไอ และ template จะมีตอนเนี้ย ที่มีล่าสุด เอ ไอ Art เนี่ยมีอยู่แค่ ห้า แบบนะครับ ก็ลองเลือกสรรดูว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเราแล้วคิดว่าคนที่จะเข้ามาเขาอยากจะเล่นไหมเท่านั้นเองเนาะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อขอบคุณทั้ง สี่ ท่านที่ รับชมรับฟังเนาะ ของช่อง Nat Thailand นะครับ ก็ ถึงแม้ว่ายอดบริจาคมันจะไม่ได้เยอะมากมายก็แต่ว่า หวังว่าจะ มีมาให้บ้างนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเนาะแต่ก็ช่องก็ยังเดินเดินต่อไปนี่แหละครับ ก็คือถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้ามาเนาะอย่างเช่นวันนี้มีเวลาก็จะเข้ามา คือกลางวันอาจจะมีเวลาก็อาจจะเข้ามา อันนี้คือ มันเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงอะ่ะเออถ้าช่วงนี้ก็ มันติดหลายๆภารกิจอืมทำงานประจำด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงก็ ฝากช่องนี้ด้วยนะอืมก็ถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมเล่นเอฟเฟกต์เนี่ยไปที่ TikTok Nat Thailand ได้เนาะอ่ะวันนี้น่าจะเพียงพอสำหรับ การ ลองให้ทุกคนเห็นในเรื่องของ Effect House กับระบบ เอ ไอ เนาะเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมาสอนการเล่นเกมผ่าแตงโมกันผ่าแตงโมนะอืมเดี๋ยวเรามาผ่าแตงโมกัน กดที่มือถือปุ๊บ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 เคยเห็นใช่ไหมเอฟเฟกต์เนี้ยอยากเป็นอยากมีของเราใช่ไหมเดี๋ยว อี พี หน้าติดตาม อี พี ที่ ยี่สิบเก้า เนาะเจอกันใหม่ นะครับ